ต่าย สายธารประกาศหางานให้แม่สีดา คุณแม่อดีตคนรัก หลังชีวิตตกอับ กินของบริจาคประทังชีวิต เชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้สำหรับสีดา พัวพิมล แม่ของอดีตพระเอกผู้ล่วงลับ อ๊อฟอภิชาติ พัวพิมล ที่ได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ด้วยโรคหอบหืด และมีอาการเส้นเลือดหัวใจตีบแทรกซ้อนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันแม่สีดานั้นมีชีวิตค่อนข้างที่จะลำบาก หลังจากเสาหลักของครอบครัวอย่างหนุ่มอ๊อฟอภิชาติได้จากไป โดยแม่สีดาเองก็เปลี่ยนไปมาก ผอมซูบ ซึ่งแตกต่างจากภาพในจอครั้นเมื่อในอดีต โดยครั้งหนึ่งทางด้านแม่สีดานั้นเคยจะสร้างละคร ลงทุนไปยืมเงินเพื่อนร่วมวงการ แต่ละครกลับล้มเหลวไม่เป็นท่า กลายเป็นหนี้ก้อนโตที่ไม่มีวันชดใช้หมด และเป็นที่ทราบกันดีว่าต่าย สายธาร นิยมการณ์ อดีตแฟนสาวของลูกชาย ยังคงแวะเวียนไปเยี่ยมอยู่เสมอ ล่าสุดทางด้านสาวต่าย สายธารก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่แม่สีดา พร้อมกับประกาศหางานให้กับแม่สีดาอีกด้วย เห็นแบบนี้แล้วคงต้องนับถือในความดีของสาวต่าย สายธาร ที่ไม่เคยลืมเลือนอดีตแม่ของอดีตคนรัก แม้จากโลกนี้ไปนานแสนนานแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ